มีแต่น้ำตาลแล้วในหวะยังก็พอ
พอกันอยู่ครัวพี่น้องเฮาดึกใส่ไก่ สบายดีเบ้อสุขุสุคนเด้อ
แม่ครัวก็ได้สบายดีนางว่าสบายดี
โดย
กำลังทอดข้าวแรง
ย่ามานอนเป็นหมู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอได้อุ่นลูกอุ่นหลาน
นี่แหละ
นอนเป็นหมู่กัน
เป็นห่วงไปทางใดกับป้าทางใดก็เป็นห่วง มาคือเก่า
พอได้หยาเอาตำมักถั่ว
พอแล้วพอแล้ว
บ่ได้ชิมเด้
เอากินแบบนี้ลูก
ตำมักถั่ว แล้วก็มีลาบไก่ แม่ขึ้นมากินข้าวเด้อเบิดสุขุสุคนมากินข้าว กินข้าว มามา เออให้สิลงไปเบิ่งก็ได้
เขาก็ก้อนให้น้องเขาก้อนให้น้องเขาก้อน
เอา กินข้าวกินน้ำ เนยมาเลยแม่เนย
เอาที่มองเหลียวเขาลงกระดาษนะ
ลูกก็สบายดีปะลุงแน่เบิ่งหนัง
สบายดีป่าลุง
อยากนอนแหละบ่จักอัน
เอาลงตารางน้ำอันหนึ่งมาปะ
สิกินตารางว่าแม่
ปะเขานี่
โอ้ยพากันกินอยู่เทิงหมดแล้ว
ขึ้นมาพี่เทิง
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อบ่สุขุสุคน
ขึ้นมาเทิงพี่ มึงห้ามนอนบ่ล่ะมีบ่ปะ
มาปูก๊อตมากินข้าวมาเลยแม่
มาปะขึ้นมากินข้าว
มาปูกินข้าวปู
เนี่ยเรามามันสิเด้อลูกบ้าน
เขาเลิกอะไรเขาบอกกินข้าว
ฮะ
เขาบอกกินข้าว
มึงน่ะบ่กินข้าว บ่อยากบ่
สบายดีป่าลุง
บ่อยากก็บ่กิน
นี่เลย
น้ำก็นอนเลย อาหารการกินพี่น้องเอ้ย ลาบไก่โอ้ย
มากินข้าวไหมแม่เด้อ
ต้มซั่วไก่บ้านเลยก็ตำมักถั่ว
การกินมา
นั่งปูนั่ง
แรง ล้างมือก่อน
เลย
ยังฮอดอยู่ไรเนาะ
ยังหอดแล้วมากินหัวเขา
ยังฮอดอยู่ไรเนาะ
ตัวใด
ที่เป็นยังฮอดอยู่เนาะ
ติดอันนั้นได้ ติดแล้วมาแต่หุ่นได้เอาไปสิไว้ให้มา
จับอีพอนะ
เออ
โอ้ยกินแล้วแหละ
กินแล้วว่าซั่น
กินกันโลด
เอามาเฮาก็สิกินนำกันเด้อ
กินน้ำกันนี่แหละ
เออ นั่นละ
สอยัง เฮาก็กินเฮาก็กิน มาป่ามา
มาเนี่ย เอาเราบ่กินบ่น่ะ
บอกเขาเอาเขาบอกกิน
บ่แม่เราบ่กินบ่
แต่คูดได้ซะ
โอ้ย เรากินแล้วเนาะ นั่งนั่งนั่งเข้า
ไปเนี่ยนะไปพูดมาแล้วกับมืออื่นจังไป ไปแต่มื้อนี้เลย
บ่ายโมง2 โมง
เนาะอีป่าใหญ่
ไปแม่เข้าเข้า
หาหลังมือ
โดยมามามาเขามากินข้าวนำกัน
ได้ผู้หนึ่งเลย ร้อย
มันบ่กิน
มันบ่กินอีดีข้างนอกเลยมันต้องเขานอก
บ่ได้กินบ่
นี่ก็บ่กิน
มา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 สบายดีป่ะลุงเด้อ
จ้ากินข้าว
ไม่ใช่ได้จ่อย
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่
เข้ามาเด้อ
ขึ้นแล้ว
น้อง
ไปดีป่าลุง
จ้า
โอ้ยมึงเด้อ
เข้าเข้าเข้า
มามากินข้าวมา
เขาว่าสิข้างน้ำให้เจ้าเขาลืมอีกแล้วเด้
สบายดี
เออ
ข้าวกินน้ำ
ถอกแม่แล้วก็สิเป็นบังคับ
หาไม่กินแซ่บโอ้
แม่ใส่อัน
ก็สิถอกออกดอก
พัวมันได้ใส่ปะพัวดิดเด้
ถอกออกตกแต่นะมันโลดมันตกในมันบ่อยากออก
พัวดิดพี่อ้ายจะได้ลูก
สบายดีพี่
เออ
พัวใส่โอ้ย
น้อง
แม่บ่เห็น
โดย
มา
โอ้ยลงที่เลยฮะ
นอนนำละสาวอีกบัดนี้
แม่นมื้ออื่นจะไปเบิ่งหมอลำเรื่องเนาะ
เลี้ยวหาอยู่
มื้ออื่นเบิ่งมาลำเรื่องพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
มาเด้อมาเด้อ
กิน
กินกิน
นอนเป็นหมู่อีกก่อนมื้อ
มาสิเขาผ้ากอด
งาน กินลิ้น
ที่มันจะแม่ปลาหาของทำ
บ่วงคู่กันละบ่
เออไว้มาห้ามจะมาจังกู
บัว ตำบักถั่ว หมอไก่บ่ปานใดมาวะบ่
อิหยังป้ายังนะ
ปลากระซัง
นี่คักบ่
เขาบอกที่เขาเจ็บ
นี่เจ้าเขา
แนวบ่
เจ็บ
กินบ้าง
กินไข่
นอนอยู่
ว่า
มันคือสีหวานๆจั่วไข่
เอา
เต็มจิ๊บไปกินเบิดเลย มื้ออื่นจะได้ยินแต่เรื่องหมอลำเรื่องแล้ว
เพิ่นสิมาบ่มื้อนี้ล่ะค่ะ
ไป
นกจาน
โอ้โห
อันนั้นเพิ่นบ่นะเอามาให้เพิ่นบ่กระทัง
ทางมาให้เล่าแล้วนะ แต่เธอไม่คนให้เขาทาง
มาได้เอามา
โทรจะมาเหรอ
นอกไปบ้านยี่เลี้ยวหมดแล้ว
ไป
ประมน
แม่ เป็นอยู่ข้างนอก
ไปมื้ออื่นเข้าไปจังออกไป เนาะ
เขามันอยากหาป้าแล้ว
ทางหมอ
เขาอยากบอกอยากบอกอยู่มาเนี่ยกะ
อืม
มันขับเออเขา
ป้านี่แหละยับมันเลยมาเอาบัตร
ของเรามันเอามาได้
มันห่อนมันก็แห้งเลยป้าเนี่ย
โอ้บ่ถือได้แชมผ้าล่มเจ็บ
โอ้ยเอาเข้าไปนะ
แต่ขี่รถผู้เดียวมันบ่แห้งเลยตาก็เหมือนหัว
อืม
ที่เข้าหุ่นบ่ทางเจ้ามัน
โอ้ย
หลายคน
ไม่มีเหรอ
นอนอยู่ไหม เขาไปได้มื้ออื่นเช้าเนี่ยเขาไปได้มันมาหลายคนแล้ว
ไปตัวน้อย
พอดีได้สัว
เมื่อหมุนตอนหันกับตอนเที่ยงเขาก็กลับแล้วเที่ยงแล้ว
อืม
เขาก็ไปขางัวตอนในเช้าพวกก็
อืม
เท่าไหร่
เราขับเส้น
โน่เขาแล้วเขาเมื่อแดกป้าอยู่บ้านเนี้ย
บ่ายไป
อีลอยก่อนนะฮะก็ออกมา
มันอยู่จุดดึกจากเมื่อเขามาจะหิวนอน
แค่มาส่ง เขาต่อยเอามาหุงเพาะ เออมันก็ตอบ
อ่า
นี่ค่ะ
กระสอบเดืองเลื่อน
อืมคือรกค่ะดูว่าข้างหน้าบ่มีจังหวะ
ไปจับ
ทางก็บ่มี
ลืมมาอัน มัน
บ่ห้ามปลูกมันบ่เป็นบ่ค่อยอยากเป็นบ่ค่อยอยากจับ
เป็นตายเลยว่ะ
มันบ่ดก
ปลูกจะขั้นน้องเนี่ยบัด
เกณฑ์มาตำอยู่เนาะแล้วมีบ่งเลย
ขั้นน้อง
ถูกขั้นน้องต้นเขาเห็นใหม่เนาะ
มันสูงนะ เขาเห็นไม้ชั้นนอก
มันสุกนะโอ้ยบางใดหั่นนะสุกแต่ละต้น
อืม
เป็นน้ำหยังบ่เป็นน้ำมือบ่หรือเป็นน้ำ
เลี่ยรอ
แม่น
หยัง
หาปลูกข้างใน
หาผู้ปลูกให้แน่บ่
ให้มันปลูกเนาะ
อืม
ถ้าปลูกบ่ได้มีได้ตัวผู้น่ะ
บ่ เฮากับปลูกบ่ดกเข็มกับปลูกบ่ดกแม่กับปลูกบ่ดก
บ่เกินหาหกหมาก
อืม
อันนี้มันหุงมันใหญ่ปลูกหั่นเด้ เราตายน่ะ
เพราะว่ามันเข้มบ่
คนตรงนี้จังหน่อย
เข้มแห้งคือว่า
เอาต้มลงบ่ตัวไหน
คนลงไปเกือบมัน
เข้มหมด ส่วนนี้เข้ม
ไม่จะน่าถึงคน
เฮาได้อีก
นี่ร้อยก็กินเข้มเด้อ
กินคนกินตอนนั่นกัน
กินเข้มแล้วไหนน้อยกว่า เงื่อน
อืม
ตัวมันเอาไปเลยอ้วนกินเกลือ
มันคือเฮาป้าบ่ถือ
อย่ามันอย่าใช่
เอาใส่
โอ้
ตายไม่ยัง
หน่อย
กินเกลือ
เอาใส่ว่าเราบ่กิน
กินเลย
เข้มแห้ง
เอาขลุ่นเบิ่ง
มันคือบ่ใช่
ใส่ลงมา
อืม
ใส่เบิดได้บาทนี่
ไปไหนบ่
จักหมูสิบ่ปากที่หมูก็คือสิเข้มอยู่ดอก แต่เขาบ่ปาก
กิน
เข้มกินไม่เห็นแล้ว
จะสิขึ้นได้บ่เนาะ
อืมกินหมดแล้ว
มันมีคนง่ายๆเลยหมกเนี้ย
ไปจำเกลือยังคือ
ลงเลขบ่จักอันนั้นนี่
อืม
เนาะ
กรอบมันอยากกินข้าวบานเกลือ เล็กน้อยก็เบื่ออาหารเด้อ
ไอ้คือเลขยังวะ
เขาบอกจะซื้อเลขมันก็เบื่อมันซื้อซ้ำจักมันออกยัง
เรียกลาวบ่เนาะ
เรื่องเล่าหน่อยนะ
อืม
ลาบ่มันนี่
บ่ทันออกเลยนี่
น้อง
ยัง
ยัง
ยัง เฮ้ยซื้อบ่ปู่
โตเลยละ
ชื่อเนี่ยปวด
หาก็ได้ถุงหนึ่งบ่ได้แล้ว
อืมสำคัญ
มันยังขายอยู่ได้ถุงหนึ่ง
ไป
ถ้าแม่เพิ่นแล้วสิตอบถ้าเราบ่ตอบก็คือว่าบ่ได้
มัน
บอกให้ไม่เหมือน
ตอนนาทีบอกเขาจังปิดร้านนั่น
ก็คือ 10 นาที ต้องจะหาทีมก็ออกไปสร้างที่เขาบอกอยากไป
เป็นชื่อเลยยังค่ะ
เป็นสมพักเสียงเขาจะขึ้นหอดสมพักเสียงกินของเขาเมือง
ลองเรียก 6 โมงก็ไม่ออกยังวะ
ไม่ใช่
นี่บอกแดงจะมันซื้อน้ำไผ่ มันก็ตอบบ่
6 โมง 7 โมง
พอให้นางเดียวพันก็ให้ประกัน
นานมันละ
จะแม่ว่ามันบ่เบิดชื่อน้ำมันดำนั่นมันเบิดมันบ่ขายของเพิ่นผู้ใหญ่
บ่
อืม
ยังแม่
สมบัติเสีย
พักเดือนมันเคยขายอีก
มันเบิด
ก็เขายังบริกินมันก็จะ
ของเตียงบ่ทันเอามาหวานซับ
หวานแล้วฮะ เก็บคัดให้บ่ห้ามเลย มันกินบักกันน่ะคนพักบัวพักบัวมันบ่กิน
อืม
ผมว่าเสือนี่มันกิน
ใช่
ประมาณก่อน
หวานช่องนานชานหนึ่งนานหนึ่งมันตาย กินนานเดียว
ถือกลับแล้วมัน
บ้านก็บ่ค่อยจะมาครับ
มันบ่ไว้น้ำเลย บ่ไว้น้ำหนกกินหวานยังไง
โอ้ย
เบื่อน้ำหนก
เอาไว้อยู่บ้านได้เนาะ
บ่อื้อไม่เตี้ยเอาหายเฮาเป็นหมาก็ได้
นกกระจาบบ้านเฮาก็แม่เรา
โอ้ยหนึ่ง
โอ้ยเอานะ
อยู่ใกล้นั่นบ่อยู่จังได
มันก็บ่
มันเป็นสอบเลย
ก็ใกล้กันไม่เตี้ยแล้วก็อยู่บ้านนาบ่น้อย บ่ได้ใกล้เท่านั้น
สอบสอบสอบ
เราเอาในมัน
คือนี่ผีมันบ่ยังไง
อืม ทาง กลางบ้านบ่อยู่จังได
อยู่ทางหัวสิ เพื่อนคุณป่าอยู่ทางหัว
อืม
มันคลายใหม่คลายใหญ่คลายรวมกัน
อืมทางนี้เนาะ
คลายรวม มันมีสินทางตัว หมอแบ่งเด้ ลงมาเลยสิน
ขึ้นมาไปเห็ดนาแซงจะของไผบ่
โอ้ยหน้าปูเตี้ย ก็เขาเตี้ย
เออคืองามแท้
งาแซงเคยบอกเรา
งามเลย
โอ้ยหน้าปะเตี้ย
มันคือชื่อของหันบ่
แล้วใช่แล้ว เออ
น้ำไหล
กินนั่น โม่ได้เนาะบัดนี้
เบิดเลยอยากเนาะบะโม่ว่างานป้า
แม่กินแซ่บเข้ามากิน
กินบ่มี
กับข้าวเนาะ
กินกับข้าวบางโม่
เอาละบางโม่เนาะ
นี่แหละ
กินเหรอ
โอ้
แล้วทางไงเขาปิดหรือยัง
แม่ป้าอยู่
พูดเลยกับข้าวของม่วงทุกของม่วงทุก
1,000 บาท
มะกล้วยทุก
จะมากินหลายจานอยู่บ่โม่ช่วยทุกเลย ซื้อให้ซื้อ 1,000 บาทละ ซื้อจะสุก
เบิ่งบ่ไม่หมาเอามาถูก
กินกระเป๋าก็มือเลยชองสอง จ้ะ โพดกันกินไปเลยแล้วมันกระโพดจนเบิด
เบิดบ่
เอาซื้อให้เลย
แม่นเอฟซีเจ้าเนาะเลยกินดี กิน
มาตักกินเด้อส่วนคนเดือนละหาที่พักหาที่พัก แล้วกินอยู่แล้วเพิ่นบ่ได้ประมาทจะทาน
แม่น
ดูห่อผัดหาเงินมากอยากไปซื้อกิน
เอากับผักมาหา หมากบ้าไงมันหัก มันไงมัน ใจมันจะข่าวไว้ล่ะ
มันเป็นพันได้หรือเปล่า
อืม
พันบ่แซ่บก็บ่แซ่บพันของพญาพามแซ่บ
อาก็เอามือหาย
หวาน
เกิดมาเข้ามา
เอาไป มันเป็นข้างแซ่บใช่ไหมโหดละหวาน
ตกกินน้ำต้มแบบใหม่ๆเนาะอุ่นๆกินแซ่บ
กินกับข้าวบักกันหั่น ตกบักกะโพด
เมื่ออีอันนั้นมันขี้หมู
เฮ็ดงานแล้วมื้ออื่นก็ไปเฮ็ดงาน กันไปเฮ็ดงานคือกันอยู่แล้ว
เพื่อนบ่
ก็เขา ข้าวไปเชื่อมพวกหมูคอกมัน
ไม่เห็นเป็นเนาะ
เก่งเนาะ
เชื่อมพวก
เชื่อมได้ไหมว่า
จำได้
เป็นละนั่น
มีเงินใส่เลยพอได้ใส่
ว่าให้ไปเฮ็ดอันนั้น
ถือน้ำแข็งในข้อก่อน
ก็
ไปคลิปหน้าขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม